สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การคำนวณสูตรกับถ้วยฟู วันนี้ถ้วยฟูจะขอมาคำนวณสูตรเด่นล่างชุดที่สองนะคะ ของงวดที่แล้ว ชุดแรกที่เขาเดินเข้ามาหลายงวดนะคะ สิบแปด งวดหรือประมาณนี้เขาหลุดนะคะ แต่ชุดนี้เข้านะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อชุดนี้เข้าถ้วยฟูก็ขอมาอัพวิดีโอชุดนี้ต่อนะคะ นี่นะคะ ชื่อสูตรนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เด่น เด่นล่างสองนะคะ อ่า สูตรตามนี้นะคะ <coughs> ค่ะ นี่นะคะ ที่อัพไปเมื่องวดที่แล้ว ได้ ศูนย์ สอง ห้า นะคะ เขาก็มา หก ห้า เพราะฉะนั้นของเราเข้านะคะ เราก็เลยมาอัพวิดีโอต่อ จดสูตรได้เลยนะคะ ท่านผู้ใดเข้ามาชมใหม่นะคะ เชิญท่านจดสูตรได้ สูตรบอกว่าให้ใช้หมื่น บวกร้อย บวกหน่วยบน บวกสิบครั้งที่หนึ่ง บวกสิบครั้งที่สอง และบวกสิบครั้งที่สี่ เท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง บวกสองแต้ม เท่ากับ x ตัวที่สอง และบวกสามแต้ม เท่ากับ x ตัวที่สาม เป็นเลขเด่นล่างของเรานะคะ ค่ะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยโทษนะคะ นี่นะคะ ตาม ตามเส้นสีเลยนะคะ ศูนย์ บวกห้า บวกห้า นะคะ ศูนย์คือหมื่น ร้อยคือห้า หน่วยคือห้า นะคะ บนนะคะ บวกด้วย สิบ ครั้งที่หนึ่งคือเก้า บวกสิบ ครั้งที่สองคือแปด บวกสิบ ครั้งที่สี่คือเก้า เท่ากับ สิบ ยี่สิบ สามสิบหก นะคะ เราก็ใส่หกนะคะ บวกสองแต้มเท่ากับแปด บวกสามแต้ม เท่ากับหนึ่ง เราจะได้เลขเด่นล่างของเรานะคะ ก็คือ หก แปด และหนึ่ง เรามาดูว่าเขาออกเลขอะไร เขาก็ออก หนึ่งสี่เก้า แปดสี่ศูนย์ ข้างล่างออกห้าแปด เพราะฉะนั้น แปด ของเรามานะคะ ค่ะ เรามาคำนวณกันต่อนะคะ สี่ บวกแปด บวกศูนย์ บวกแปด บวกเจ็ด บวกสี่ เท่ากับ สิบ ยี่สิบ สามสิบหนึ่ง นะคะ เราก็ใส่หนึ่ง บวกสองแต้ม เท่ากับสาม บวกสามแต้ม เท่ากับหก นะคะ เราจะได้เลขเด่นล่างของเราวันนี้ก็คือ หนึ่ง สาม และหก เลขที่ออกก็คือ เก้าแปดเก้า เก้าศูนย์สาม คล้าออกหนึ่ง หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรามาทั้งหนึ่งและหกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาคำนวณกันต่อนะคะ เก้า เอ่อ ขอโทษค่ะ แปด บวกเก้า บวกสาม บวกสาม บวกเจ็ด บวกเจ็ด เท่ากับ สามสิบเจ็ด เราก็ใส่เจ็ดนะคะ บวกสองแต้ม เท่ากับเก้า บวกสามแต้ม เท่ากับสอง เราจะได้เลขเด่นล่างของเรานะคะ คือ เจ็ด เก้า และสอง เลขที่ออกก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ของเรา หก เจ็ด เพราะฉะนั้น เจ็ด ของเรามานะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาคำนวณกันต่อนะคะ สอง บวกแปด บวกศูนย์ บวกสี่ บวกศูนย์ บวกหก เท่ากับ ยี่สิบ เราก็ใส่ศูนย์นะคะ บวกอีก สองแต้ม เท่ากับสอง บวกสามแต้ม เท่ากับห้า เราจะได้เลขเด่นล่างของเรางวดนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์ สอง และห้า เลขที่ออกก็คือ สาม ห้า หก ห้า หก สี่ ข้างล่างออก หก สอง เพราะฉะนั้น สอง ของเรางวดนี้มานะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาคำนวณกันต่อ ห้า บวกห้า บวกสี่ บวกแปด บวกสี่ บวกเก้า เท่ากับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า นะคะ เราก็ใส่ห้านะคะ บวกสองแต้ม เท่ากับเจ็ด บวกสามแต้ม เท่ากับศูนย์ เราจะได้เลขเด่นล่างของเรางวดนี้คือ ห้า เจ็ด และศูนย์ เลขที่ออกก็คือ เจ็ด สาม ห้า แปด หก เจ็ด ข้างล่างออก ศูนย์ สอง เพราะฉะนั้น ศูนย์ ของเรามานะคะ ค่ะ แล้วเรามาคำนวณกันต่อ สาม บวกแปด บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกสาม บวกแปด เท่ากับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เท่ากับศูนย์นะคะ ศูนย์ อ่า บวกสองแต้ม เท่ากับ สอง บวกสามแต้ม เท่ากับห้า เราจะได้เลขเด่นล่างของเรานะคะ ศูนย์ สอง และห้า เมื่องวดที่แล้วที่เราคำนวณไปนะคะ ได้ ศูนย์ สอง และห้า เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ข้างล่างออก หก ห้า เพราะฉะนั้น ห้า ของเรายังมาอยู่นะคะ ค่ะ แล้วเรามาคำนวณกันต่อ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะ จะเป็นของงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศหกสอง เรามาดูว่าเราจะได้เลขอะไรกัน เก้า บวกเก้า เออ ขอโทษค่ะ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ <coughs> เก้า บวกศูนย์ บวกเก้า บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง เท่ากับ ยี่สิบหนึ่ง เราก็ใส่หนึ่งนะคะ <coughs> สักครู่ค่ะ เห็นแล้วมันเกะกะตา อ่ะ ขออย่างชั่วนิดนึงนะคะ อ่ะ เท่ากับ ยี่สิบหนึ่ง เราใส่หนึ่งนะคะ บวกสองแต้ม เท่ากับสาม บวกสามแต้ม เท่ากับหก ค่ะ เราได้เลขเด่นล่างประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พศหกสองของเรานะคะ คือ หนึ่ง สาม และหก เขาจะมาหรือไม่นะคะ ในเลขท้ายสองตัวล่างสลากกินแบ่งของรัฐบาลเรา ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะนำสูตรไปใช้ ถ้วยฟูหวังว่าทุกท่านจะโชคดีกับการคำนวณสูตรของถ้วยฟู แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ